สวัสดีครับ พวกเรา Getsunova
ก็เวลาที่เราจะแต่งเพลงหนึ่งเพลงนะครับผมสำหรับ Getsunova เวลาจะคิด Melody เนี่ยจะมีอยู่ สอง อย่างครับผม อย่างแรกก็คือถ้าเรามีตัว keyword มาแล้ว หรือว่าตัว key sentence เนี่ยที่เราอยากจะพูดประโยคนั้นๆออกไปอ่ะเราก็พยายามเอาประโยคนั้นอ่ะมาตีคอร์ดแล้วก็พยายามร้องประโยคนั้นอ่ะออกมาให้ได้เลยในในตัวท่อนนั้นๆนะครับผมนั่นก็คือวิธีหนึ่งที่เรามีตัว key concept เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอีกวิธีหนึ่งคือมาแต่ดนตรีเลยพี่เนมจะจะทำยังไงส่วนใหญ่
ก็ส่วนใหญ่ก็คืออันนี้มันก็อาจจะเป็นแล้วแต่รสนิยมการฟังเพลงของน้องๆแต่ละคนนะครับ แต่สำหรับผมผมก็จะจะมีแนวเพลงคือจากดนตรีก็จะมีแนวแนวทางที่คิด Melody ไว้ในหัวอยู่แล้วจากจากการที่ได้ยินคอร์ดในเพลงหรืออะไรเงี้ยผมก็จะคิดตรงนั้นเลยครับ คืออาจจะไม่มีเนื้อร้องอะไรก็คือคิดคิด Melody ออกมาเลย คิดเป็นเป็นโน้ตเป็นโน้ตมาเลยครับผมนี่คือวิธีของผมครับผม
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม gmm แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท gmm music ดอท คอม สแลช ไลฟ์ gmm music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี